สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่ทันตั้งตัวชาวเน็ตเล่าอุทาหรณ์สูญเสียพ่อกินถั่งเช่าแน่นหน้าอกไตวายดับเมื่อวันที่ 18 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวของพ่อตนเองที่กินถั่งเช่าเข้าไปแล้วมีอาการแน่นหน้าอกก่อนไตวายเสียชีวิตโดยได้ระบุว่าก่อนที่พ่อจะกินถั่งเช่าพ่อไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นอะไรนอกจากบ่นปวดแข้งปวดขาตามประสาคนแก่แต่ช่วง 4-5 เดือนก่อนที่พ่อจะเสียพ่อกินถั่งเช่าเพราะพ่อดูตามโฆษณาในรายการทีวีอาการของพ่อก่อนไปโรงพยาบาลคือแน่นหน้าอกหายใจลำบากหมอวินิจฉัยว่าน้ำท่วมปอดแล้วก็ตรวจดูค่าไตคือค่าไตต่ำมากหรือไตวายระยะสุดท้ายหมอตรวจเจอสารพิษในร่างกายมีปริมาณเยอะมากแล้วหมอก็ถามว่าก่อนหน้านี้ในช่วง 6 เดือนได้กินยาหรืออาหารเสริมอะไรบ้างแล้วยาที่พ่อกินคือถั่งเช่าพ่อจากไปไวมากไม่ทันได้ตั้งตัวและถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ซื้อถั่งเช่าให้พ่อกินก่อนจะนำมาทวิตอีกครั้งโดยบอกว่าโทรมาบ่อยมากถามว่าหมดยังอยากได้เพิ่มไหมนี่คือบล็อกไปหลายเบอร์มากแต่ก็ยังสรรหาเบอร์อื่นโทรมาเลขเบอร์จะเปลี่ยนแค่ตัวต้นหรือตัวท้าย0 ถึง 9จะด่าก็กลัวเสียมารยาทก็พูดว่าไม่เอาอีกชั่วโมงต่อโทรมาก็โทรมาอีกเบอร์ใหม่อีกสรรหานี่ก็เลยบอกไปว่าตาเสียแล้วค่ะเจ๊แกก็อ๋อละคะค่ะงั้นไม่รบกวนแล้วค่ะวางสายนอกจากนี้ใน Twitter ยังมีการติดแฮชแท็กถั่งเช่าและเผยว่าพ่อเราตอนที่กินก็คือเท้าบวมและช้ำมากจนเดินไม่ได้เลยไปหาหมอหมอเลยบอกว่าให้หยุดกินอาหารเสริมทุกอย่างก่อนกินแค่ยาหมอก็พอหลังจากนั้น2 อาทิตย์ขาก็ดีขึ้นทั้งนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยออกมาเผยถึงถั่งเช่าไว้โดยนำเอาบทความเก่าใช้ข้อมูลจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมาอ้างอิงโดยสรุปว่าถ้าเป็นคนปกติธรรมดาร่างกายแข็งแรงก็กินถั่งเช่าเป็นอาหารเสริมได้แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่หรือคนที่มีความเสี่ยงต่างๆตามในข้อมูลก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับอีกประเด็นที่สำคัญก็คือว่าถั่งเช่าที่เขียนถึงนี้คือถั่งเช่าทิเบตซึ่งเป็นเชื้อราที่อยู่ในหนอนผีเสื้อจากทิเบตนะครับแต่ถั่งเช่าที่ขายในบ้านเราราคาไม่แพงนั้นมักเป็นถั่งเช่าสีทองที่เพาะเลี้ยงในขวดได้และพบว่ามีสารเคมีบางตัวที่มีผลต่อผู้ป่วยโดยเฉพาะโรคไตด้วยฉะนั้นจะกินก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ